มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีถึง 10 นาฬิกาทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับวันนี้เจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดวันพักผ่อนนะครับผมอัศริยะสมะแอร์นะฮะเจอกับคุณผู้ฟังวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9:10 น.โดยประมาณไปจนถึงเวลา 10 นาฬิกาโควิดนะฮะคุณผู้ฟังครับเรื่องของอาการลองโควิด ผม มีอาการอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะคืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะพอเป็นโควิดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอหายปั๊บ อะไรใดๆที่เกิดหลังจากนั้น <laughs> เราก็จะเรียกว่าลองโควิดกันมามันใช่หรือเปล่าบางทีมันก็ไม่ใช่นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ อาการลองโควิดฟื้นฟูได้ไม่ยากอันนี้คือข้อมูลมาจาก ที่ไหนเอ่ย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรก็แล้วกันนะคุณผู้ฟังครับฟื้นฟูได้ไม่ยากนะครับลองโควิดคือกลุ่มอาการหรือความผิดปกติภายหลังจากที่มีอาการติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งในปัจจุบันมีแนวทางในการฟื้นฟูทั้งสภาพร่างกายโดยการออกกำลังกาย สำหรับผู้ที่มีอาการลองโควิดสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ง่ายๆด้วยการออกกำลังกาย ในแต่ละระยะระยะดังต่อไปนี้นะครับสัปดาห์แรกเตรียมความพร้อมของร่างกายควรใช้การเดินฝึกการหายใจเข้าออกให้สุดแบบช้าๆให้อยู่ในระดับไม่เหนื่อยหรือ ไม่เหนื่อยหรือเหนื่อยเล็กน้อยนะพอเข้าสัปดาห์ที่2ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับเข้าสัปดาห์ที่2ออกกำลังในระดับเบาๆเช่นการเล่นโยคะเบาๆนะฮะ การทำงานบ้านเบาๆ และเพิ่มระยะเวลาเป็นวันละ 10-15 นาทีค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป และให้อยู่ในระดับที่รู้สึก เหนื่อยเพียงเล็กน้อยสัปดาห์ที่3ออกกำลังในระดับปานกลางเน้นการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องเช่นการปั่นจักรยานว่ายน้ำวิ่งเหยาะๆเป็นต้นนะครับสัปดาห์ที่4เพิ่มความซับซ้อนในการเคลื่อนไหวเช่นการวิ่งเปลี่ยนทิศทางการวิ่งเปลี่ยนทิศทางการวิ่งไป ทางด้านข้าง แล้วก็ สามารถสลับวันในการออกกำลังกายได้เพื่อให้ร่างกาย ไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลีย สัปดาห์ที่5ในระยะนี้สามารถกลับไปออกกำลังได้ตามปกติและสามารถเพิ่มระดับความหนักของการออกกำลังได้เท่าที่สามารถทำได้นะครับหากรู้สึกอ่อนเพลียหรืออ่อนล้าในวันถัดไปแนะนำให้พัก และลดระดับความหนักของการออกกำลังกายลง คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดยังเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญนะฮะมีความสำคัญมากๆนะครับ ในช่วง รายปสที่ผ่านมา นะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะก็มีการรวมตัวรวมกลุ่มกันหลายที่นะฮะ เยอะแยะ ตามสถานที่โดยเฉพาะมัสยิดนะฮะตอนนี้คือ ผมเห็นวัยรุ่นไปเที่ยวมัสยิดในช่วงวันรายปศเนี่ย ชื่นใจเหลือเกินดีกว่าไป แอบซุ่มตามสุมทุมพุ่มไม้นะฮะ ก็อะไรต่างๆเหล่านี้คือมารวมกลุ่มแสดงพลังในความเป็นมาลายู ของพวกเรานะฮะอันนี้พวกเราในความหมายของพวกเราเนี่ยผมหมายถึงว่าเป็นทั้งมาลายูพุทธแล้วก็มาลายูมุสลิมนะฮะพวกเราคือมาลายูที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้มานานแสนนานวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดทั้งสัปดาห์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เราจะเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะครับเวลา 9:10 น.โดยประมาณผมอัศรีอัศมาแอลาไปก่อนสำหรับสัปดาห์นี้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ